นายสุรศักดิ์ ดอนชัย ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี จังหวัดสกลนคร ปฏิบัติการสอนในรายวิชาศิลปะ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ม.1 และม.2 จำนวน 8 คาบ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.4 ม.5 ม.6 จำนวน 6 คาบ ปฏิบัติการสอนวิชาดนตรีพื้นบ้านม.4/2 1 คาบ ดนตรีสากลม.5/2 1 คาบ ศิลป์สร้างสรรค์ม.6/2 1 คาบ และรายวิชาแนะแนว 1 คาบ ในรายวิชากิจกรรม ปฏิบัติการสอนลูกเสือเนตรนารี ในระดับชั้นม.2 และชุมนุม ดนตรีมีสีสัน กิจกรรมพิเศษชมรม กีฬายิงปืน รวม 22 คาบต่อสัปดาห์ เป็นครูผู้อุทิศตนเพื่อการเรียนการสอนสร้างเยาวชน ด้วยความจริงใจ ยึดมั่นในระเบียบวินัย ในการปฏิบัติหน้าที่การสอน ทั้งเวลาราชการและนอกเวลาเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนกีฬายิงปืนของจังหวัดสกลนคร
เป็น
โดยมีกิตติบัตรโค้ชผู้ฝึกสอนระดับ ISSF จากสหพันธรัฐเยอรมัน เป็นนักกีฬายิงปืนสากล ทั้งประเภทอีเวนต์ปืนสั้นอัดลมชาย ปืนสั้นมาตรฐาน ปืนสั้นยิงเร็ว ปืนสั้นชาย นำเหรียญรางวัลมาให้โรงเรียน จังหวัด และตัวแทนภาค 3 หลายครั้ง ผลงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาในกีฬายิงปืน นายสุรศักดิ์ ดอนชัย ได้เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ นำนักกีฬาคือนาย สุภชัย ผลจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เป็นตัวแทนภาค 3 เหรียญทองปืนสั้นยิงช้า 50 เมตรฟรีพิสตอล และเหรียญทองแดงปืนสั้นอัดลมชาย เข้าสู่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติพัทลุงเกม เป็นนักกีฬา กีฬาแห่งชาติตัวแทนภาค 3 ในกีฬาประเภทปืนสั้นมาตรฐานที่ศรีสะเกษเกมเหรียญทองกีฬาจังหวัด เป็นตัวแทนภาค 3 ในการแข่งขันกีฬาอาวุโส เซตักเกม พัทลุง เป็นตัวแทนภาค 3 ในการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย 2565 ณ สนามยิงปืนสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนนักกีฬายิงปืน
ได้รับเชิญ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม ทำเหรียญกีฬาพละศึกษาเกม 13 เหรียญ ให้กับภาคอีสาน ในด้านการเรียนการสอน นายสุรศักดิ์ดอนชัย ได้ฝึกซ้อมนักเรียน ดนตรีสากลเพื่อเตรียมวงสตริงและโยธวาทิตการเรียนการสอน
ในการจัดการ
ได้เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางโดยเฉพาะวิชาการปฏิบัติดนตรีปฏิบัติศิลปะ และ กิจกรรมพิเศษกีฬายิงปืน ส่งผลให้นักเรียน มีความรู้ควบคู่คุณธรรม โดยใช้หลักว่าคุณธรรมนำวิชาการ ได้คิดค้นนวัตกรรม ในการเรียนการสอนดนตรีทั้งทฤษฎีโน้ตและการปฏิบัติจริง ลงสู่นักเรียน อย่างเต็มความสามารถ นายสุรศักดิ์ดอนชัยเป็นครูที่ปรึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ร่วมกับ คุณครูชนวีสร้อยมาลัย ได้ร่วมให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียน เป็นอย่างดีประสานงานกับผู้ปกครองและประสานงานกับชุมชน ปฏิบัติหน้าที่เวรกลางคืนในลำดับที่ 1 ผู้ตรวจเวรในลำดับที่ 2 ปฏิบัติหน้าที่การอยู่เวรยาม อย่างไม่บกพร่อง และเต็มความสามารถเพื่อผล ประโยชน์แก่ทางราชการ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ให้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลกิจกรรมหอพักนักเรียนในโรงเรียน โดยมี ครูประจำหอพัก ช่วยปฏิบัติราชการในเวลาพิเศษ ช่วยปฏิบัติราชการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร ในระบบ FM ความถี่ 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ทุกเย็นวันจันทร์ และสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 2 ในระบบ AM ความถี่ 1,359 กิโลเฮิรตซ์ ทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 21 นาฬิกา ได้นำข่าวสารแวดวงการศึกษา และการปฏิบัติงานดีเด่นของส่วนราชการรวมทั้งของโรงเรียนออกประชาสัมพันธ์ให้กับชาวโลกได้รับทราบในคุณูปการ อุทิศตนทำงานเพื่อแทนคุณแผ่นดิน ขอบคุณและสวัสดีครับ